ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ใหม่ขอทำบุญกับพระในบ้านโอนเงินให้พ่อ เรียกว่ากลายเป็นคุณแม่มือใหม่แบบเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับสาวใหม่สุคนธวาที่เจ้าตัวเพิ่งคลอดลูกชายคนแรกไปเมื่อไม่นานมานี้ แถมสาวใหม่ยังออกอาการเห่อลูกชายสุดๆ ดูแลใส่ใจประคบประหงมเป็นอย่างดีเลยทีเดียว งานนี้แฟนคลับของสาวใหม่หลายคนต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับสาวใหม่กันเพียบเลยค่ะล่าสุดสาวใหม่ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกชายในวันเกิดของตัวเอง พร้อมทั้งเผยว่า สวัสดีวันเกิดฉัน เป็นวันที่ยุ่งวุ่นวาย แต่แม่มีความสุขมากๆ คนรักหนูเต็มเลย บางคนก็มาตอนแม่ติดให้นมน้องอยู่ ขออภัยด้วยนะคะ ท่าทางในการถ่ายรูปเลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ แม่ไม่ได้นอนด้วยสักวินาที ตั้งแต่หลายคืนก่อน โดยเฉพาะเมื่อคืน ลูกติดแม่ทั้งคืน ขอบคุณทุกการห่วงใยและคำอวยพรนะคะ ไม่ได้รับสายใครตอบไลน์ใครขออภัยนะคะ ไม่ว่างเลยจ้า เจ็บแผลผ่าตัดด้วย อยู่บนเตียงคนไข้วนไปค่ะ แฮชแท็กแม่สายสตรอง แฮชแท็กชินะ แฮชแท็กสิริปุลพร้อมทั้งต่อมาสาวใหม่ยังได้ขอให้คุณพ่อไปทำบุญวันเกิดแทน เพราะเจ้าตัวออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ โดยสาวใหม่เผยว่า แฮชแท็กวันเกิด แฮชแท็กวันพระ วันนี้วันเกิดแม่แต่ปีนี้ยังนอนอยู่โรงพยาบาล เพราะเพิ่งคลอดลูกออกไปไหนไม่ได้ รักษาตัวอยู่บนเตียงคนไข้ เลยให้คุณตาไปปล่อยปลาทำบุญแทน ปกติแม่แม่ต้องไปวัดแล้ว แม่ขอให้ลูกชายและครอบครัวของเรามีความสุขตลอดไป แฮชแท็กวันเกิดแม่ใหม่ แฮชแท็กให้คุณตาปล่อยปลาแทน แฮชแท็กปลาช่อน สามสิบเก้า ตัว แฮชแท็กน้ำหนัก ยี่สิบเก้า กิโลกรัม อนุโมทนาสาธุกันได้นะคะ แฮชแท็กชินะ แฮชแท็กสิริปุล และงานนี้สาวใหม่ยังได้มอบเงินให้กับคุณพ่อเนื่องในวันเกิดของตัวเอง เป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งแสน บาท พร้อมทั้งเขียนความรู้สึกถึงคุณพ่อสุดที่รักด้วยว่า วันเกิดแม่แม่ปีนี้ทำบุญวันเกิดตัวเองด้วยการโอนเงินให้พ่อปัญญาหรือคุณตาของ แฮชแท็กชินะ แฮชแท็กสิริปุล หนึ่งแสน บาท เพราะไม่ได้ไปทำบุญที่ไหน และคิดว่าการทำบุญวันเกิดของตัวเองกับพ่อเป็นสิ่งที่เจริญที่สุด เป่าเค้กที่เตียงคนไข้ไม่ต้องสวยหรูแต่จงใช้ชีวิตให้เรียบง่ายและธรรมดา ธรรมชาติที่สุด แฮชแท็กฉลองวันเกิดที่โรงพยาบาล แฮชแท็กแม่พึ่งคลอด แค่นี้ลูกอย่างเราก็มีความสุขแล้ว ขอบคุณคุณตานะคะที่ทำให้ชีวิตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่เป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกสาวคนนี้นะ เป็นลูกที่น่ารักและกตัญญูมากๆ ขอให้สาวใหม่มีความสุขในวันเกิดมากๆนะคะ